ปวดหลังเนี่ย
อ๋อ
มันจะตายแล้วเอาพันคอจังเลย
เกดเอามาอะไรขึ้นเลยไหมมันมันจะได้ไปปิดพวงเล็ก มันมันมันพัดลมข้างบนมันเป่า
นี่มันสวยวันสวยคืนเดินไปพิจิตรนะ
เริ่มมันปิว
สวยนะ สวยสุด
อ่าไล่ลูกเข้าไปแล้ว
แต่ก็ล้มหรอก
หนูหนูเห็นอยู่แวบ
ต้องพันนะนี่ก่อน
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องคลายให้เป็นปกติ
หล่อวันหล่อคืนนะ
แม่เอาของหนูขึ้นก่อนก็ได้
ขอบคุณครับ
พี่นะเอามาลัยออนไลน์หนูไปขึ้นทีปะ ไปปิดพวงนั้นมันหมุน
ผมเลือก
นั่นนั่นแพรร้านอาหารนั่นนะบึ้ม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 
ให้เวลาสองชั่วโมง
อ๋อนั่งนั่งในแพกิน
อาหารมาให้เต็มเสร็จสับเลยแล้วก็นั่งมา
เฮ้ยจะไม่ทำหรอก
อยู่ในน้
แพร้านอาหาร แต่เฮ้ยอยากเฮ้ยกับเขาอีก เอามาลัยใหญ่ทับเดี๋ยวให้พี่นาออกไปคล้องมาลัยออนไลน์นะคะ
ได้ยินเพลงเขาเลย
ทีมอุทัยนั่งตรงไหน
ดูทุกวันเลยนะ หนูก็ดูทุกวันเหมือนกัน ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สี่ห้าคน
จ้ะ
ทำไมหนูไม่เห็นว่าภูเก็ตหนูไม่เห็นหน้าแม่ทีมอุทัยเลย
วิ่งอีกแล้ว วิ่งตลอด
มาปางอยู่ไหน
เอาเดินไป
แม่ทีมอุทัยอยู่ไหนลูกทีมอุทัยเขานั่งตรงไหน ทีมอุทัยเขานั่งตรงไหน
ผมไม่ได้ระแวงว่าใครจะวิ่งมาอะไรกลัวล้ม
เออมองไม่เห็นเลย
ไม่เดินกลับนะเดินกลับนะนั่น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  ขอบคุณครับ ไม่เมาก็เซได้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
น่าจะอยู่ทางโน้นเดี๋ยวหนูเรียก
กิ้งสิคะแม่อยากกิ้งเหรออยากเลยนะแต่งชุดมาโหสวยงามมาก ขอบคุณครับ จ้า อาอย่าลืมสับโทรศัพท์คืนกันด้วยนะครับ มาถ่ายแล้วก็ไป ไม่ได้คุยจะอะไรกันเลย นั่งทางนี้แคบมากเลยมันติด
แม่เอามาลัยเอามาลัยทีมอุทัยไป อย่าเพิ่งคล้องเอาเอาอันนี้คล้องก่อนเอาไปเก็บไว้ก่อน
ขอบคุณนะบอกว่าเราก้มแล้วอะไรระวังล้มนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คายมาอะไรที่ไหน
ออกไม่เลยติดไหม
อะไรอ่ะอะไรติด
นั่งนี้นะ
อะไรติด
ไอ้ขาติด
ขาติดอะไร
ตะคริวนะ
ขาติดซอกนั้นน่ะ
อ๋อ
ของออนไลน์นะครับขอบคุณครับ
มาลัยออนไลน์ขึ้นแล้วนะคะขอบคุณแม่ๆในไลฟ์สดทุกๆท่านนะคะ
เดี๋ยวไป หน้างาน
เบลแชร์มาอีกพันหนึ่งแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรป้านก
ขยับขยับขยับเข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา ค่อยๆเดินนะแม่ หากว่าคุณรักหากดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองจากก็ของจริงไปเข้ามา ติดเข้ามาสิถ้าจะเรียรักสาวต้องก้าวไว้ลูกก็ภาวนาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุกน้ำทานหวานขึ้นมาได้ หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนหรือไงไหนกันหรือ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา
น้ำเราไม่มีกิน
มากันหน้าลงหุ่นกันเต็มแจ๋วเชื่องดังแมวหัวนอนในกุฏิให้คนมือแต่ปวดมะพร้าว มีเธอที่เมื่อใด จะได้มันโตโตรักเขาเฝ้าแต่มองตาอ่านตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายมาบ่อายกันอีกกี่วันจะได้ ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามา
ถ้าพ่อหนูมาหนูก็เอาวีลแชร์มานั่งเนี่ย เอ๊ะโทรไปบอกไม่ต้องมา ถ้าพ่อมาฉันก็เอาวีลแชร์ลงมาเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่า